ครับหมอเก่ง Channel ครับมาดูว่าต้นทุเรียนปลูกยังไงให้มันรอดนะครับ ปลูกที่อีสานมุกดาหารนะครับ มาดูต้นทุเรียนของหมอเก่งครับ มีต้นเดียวก็ฟินได้นะ ถ้ามันโตเติบโตเราก็มีความสุขครับ ต้นเดียวก็ฟินได้มามาดูแลยังไงบ้างครับ ที่สำคัญนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ อย่าให้แห้งครับ อย่าให้ดินแห้งเราต้องรดน้ำมันเปียกๆมีความชุ่มชื้นนะของหมอเก่งปลูกแบบออร์แกนิกอินทรีย์นะครับเนี่ยอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็รดน้ำตลอดทุกวันแล้วครับเนี่ย ข้อที่หนึ่งนะครับรดน้ำตลอดให้มีความชุ่มชื้นตลอดนะครับ อย่าให้หน้าดินแห้งครับ ต้นก็จะเติบโตสวยงามนะครับ ข้อที่สองครับหญ้าเราอย่าไปได้ครับ เราใช้มือถอนเอานะครับ หรือตัดเอาครับเนี่ยหมอเก่งเขาค่อยๆถอนเอาแบบนี้ เพราะว่ารากมันตื้นนะครับรากทุเรียนพวกนี้มันตื้นหากินตื้นอุ้ย อุ้ยเจอไส้เดือนไม่ใช่ไส้เดือนกิ้งกือครับดูสิครับดินของหมอเก่งนะครับเนี่ย ข้อที่สามนะครับ ดูแลใส่ใจแค่นั้นครับ ดูแลใส่ใจรับรอง เติบโตสวยงามแน่นอนเลยนะครับ ต้นทุเรียนครับทุเรียน เทคนิคการปลูกทุเรียนของสวนหมอเก่ง Channel ครับปลูกยังไงให้รอดครับ ต้นนี้ทุเรียนต้นอายุสามร้อยห้าสิบบาท ไม่ใช่อายุสิครับ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับหมอเก่งปลูกเป็นระยะเวลาสองเดือนปรากฏว่าดูสิครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ขนาดแดดร้อนๆนะฮะเดือนเมษาใบแตกใบอ่อนแล้วนะครับเคล็ดลับที่สำคัญของหมอเก่ง Channel ที่ปลูกทุเรียนให้รอดนะครับ ที่มุกดาหารอีสานบ้านเฮานี่ฮะยังไงถึงจะรอดครับนี่ครับ ที่สำคัญครับอย่าให้ดินแห้งครับ น้ำต้องลดความชุ่มชื้นตลอดครับนี่ฮะเราลดไปเลยครับ เพิ่มน้ำครับนี่ฮะ นี่ครับรับรองรอดแน่นอนไม่เชื่อแล้วครับ อีกต้นหนึ่งก็ดูสิครับเนี่ยปลูกคู่พร้อมกันครับเนี่ย ใบแตกอ่อนเหมือนกันครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับรดน้ำเปียกๆเลยครับ อย่าให้ขาดน้ำเด็ดขาดครับเคล็ดลับมีแค่นี้เองครับนี่ฮะ ได้หญ้าถอนหญ้าออกไปครับ อย่าให้ขาดน้ำครับ ย้ำอย่าให้ขาดน้ำนะครับรับรองรอดแน่นอนครับ ปลูกทุเรียนที่อีสานครับ มาดูลักษณะกิ่งลำต้นนะครับ หลังจากหมอเก่งตัดตกแต่งกิ่งนะครับ สูตรของหมอเก่งนี่ไม่ฉีดไม่พ่นไม่อะไรครับ แค่รดน้ำเปียกๆเปียกๆเปียกๆแล้วก็ใส่ ขี้วัวแล้วก็ดูแลใจใส่แค่นั้นครับนี่ฮะ สวยงามมากเลยนะครับ ตกแต่งกิ่งครับหมอเก่งทำการตัดตกแต่งกิ่งไปแล้วครับ เราจะให้กิ่งพวกนี้มันจะได้ใหญ่ ๆ นะครับ มารอลุ้นนะครับว่า อีกสองปีทุเรียนของสวนหมอเก่งออร์แกนิกอินทรีย์แบบนี้จะได้กินหรือเปล่า รอติดตามชมได้เลยนะครับ ทุเรียนออร์แกนิกอินทรีย์หมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ